สวัสดีครับ วันนี้เราได้อเมซอนมาฝากน้องอ๊ะอายนะครับ ไปเอาไปให้น้องกัน ไปหาดู
อันนี้มันถ่ายไม่ได้นะครับ
นี่อเมซอนอเมซอนครับ
ได้น้ำยังนี่ ได้โกโก้นะโกโก้ของ
โกโก้ครับ
น้อง
โกโก้
ของน้องแล้วก็ของบอสแล้วก็ของน้องอ้อยครับ
หัน
สวัสดีครับ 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 สวัสดีช่องนี้ สวัสดีช่องนี้ครับ หาสัญญาณครับ หาสัญญาณ เครื่องนี้ครับปล่อยเครื่องนี้ปล่อยสัญญาณครับ ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนครับ อันนี้ครับไอเสียบอกว่าไปทางนี้ครับ นี่ครับ วันนี้ไม่มีคลิปนะครับ โทรศัพท์ไร้สัญญาณครับ มันไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะ ทางไหนอะเสีย ไปดิ
เนี่ยเหยียบเก้าอี้ขึ้นไปอ่ะ
ไปดิ ไปดิปะ
เออ ตอนเราถุงอเมซอนกันครับ ถุงอเมซอน <laughs> ไป เลยเลยเลยไปใส่
ใช่
นี่อยู่นี่
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ลาดลาว
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับผมนี่วันนี้มี อิหล่าอยากกินโกโก้ป่ะ นวด อ่ะ โกโก้ครับโกโก้เย็นๆครับโกโก้หวาน
ไอ้ปลาโป่งกี่โมง
สวัสดีครับ ทวด น้ำอาบ
ว้าสัญญาณหาย
ไปกินข้าวแล้ววะล่ะกินข้าวแล้ววะครับ กินข้าวแล้วครับกำลังกินข้าวไป
สัญญาณหายไว้
เสร็จเรียบร้อยครับสัญญาณหายเพราะว่าไม่มีคลื่นครับ
บอกก็ไผ
เจ้าของไผ่บุ๊กไหลรถตันอะไรครับ
เออ